สวัสดีครับผม มาอัพคาดครับผม อัพคาดตัวแรง
โอ๊ย เอาค้อนมาเคาะมันจักบาทเด้อ ค้อนไม้อิหยังก็ได้แล้วแต่ที่มันตีได้นะ
คุณเอาอุปกรณ์สร้าง
อุปกรณ์สร้างเพียบ
เพียบ แต่งเฮ็ดบ่เป็น
มีปั๊มลมบ่
<laughs>
บ่
ค้อนธรรมดานี่ละ
ค้อนน้อยๆ ธรรมดานี่ละ
นั่นละ ค้อนนั่นละถูกต้องแล้ว
มาตีนี่แหม ตอกค่อยๆ นี่แหม ป้องๆ มันซื่อๆ นี่แหม เอาตีเด้อ
แต่ว่านั่นมันสิหมุนตาม
เออ มันหันตาม คันบ่ตีมันนะ มันต้องกระตุกมันจักหน่อย ปัก อีก ออก เจ็บมือกูเว้ย ไปบ่บัดนี้ ออกไป บ่ เอาแห้งๆ ก่อน โอ้ย หามเว้ย เจ็บ มันได้ล็อกแหวน แหวนบีบล็อก บ่ได้บีบนะ บ่ออกว่ะ
มันน็อตตัวเดียวว่านั่นน่ะเจ้ากันเลย
น็อตตัวเดียวนะ ขันออกทางนั้นตัวไว้ ทางนี้ตัว
ใส่ไปเลย
มาทันได้ออก
เอาเจ้าตีเด้
ค่าเกียร์บ่นี่ เอา โอ้ย เจ็บมือกู เอา
เอาเจ้าตี
กูบ่ถนัด กูถนัดขวาไหม ไง จับบ่ได้ <laughs> เอาจับ จับไว้ อย่าตีมันถอยเลย ออกวะ มันคือออกยากแถวมึงอะ
จัก
เอาขึ้นจักหน่อยเด้อ เอียงขึ้นจักหน่อย มันตัวนี้บ่ ตัวนั้นมัน ไม่ดีบ่ นี่เจ็บ
มันขับบ่
มันบล็อกมันบ่ มันเบิร์นบ่
มันก็ต้องรวมนะ
บล็อกอันนั้นน่ะ บล็อกแก๊สแก๊สแก๊สน่ะ
ก็แก๊กอะ
เออ เอาบล็อกนั่นขันลองดู
ก็แก๊ก
บ่ได้ ข่อยขันแล้ว
ฮะ
ข่อยขันแล้ว ขันบ่ได้
เป็นหยัง
มันหมุนตาม
ถือไว้ จับไว้ แน่นๆ อย่าให้มันหลุด
ดันเข้าไปนำ
ดันซุกเข้าไปพร้อม
เออ
ซุกไว้ ออกไป มันขำง่ายๆ เนี่ยแหละ มันไม่กูก็ไม่ใส่อีกละ ว่าจะฟาดเอา ไปค้อนแล้วมึง นี่มันบ่แม่นปานใดเว้ย เอามันกับไม่นี่ละ
เออ มัน
ซุกไว้แน่น
มันจังน่วงเนาะ
ซุกไว้ดิ จับไว้ หัวออก
เดี๋ยวที่ถึกนับแปดดิ เออ ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้
ออกไป เอาขันลองด้วยบ่เนี่ย หมุนหมุนเบิ่ง ยังบ่ออกอีก
มีวี่แววเลย
ตอกไม่อีก เอาฟาดอีก
เจ็บมือเลย
จับไปแน่น
ๆ เรามาจับบ่
หัวออก ซุกไปแน่นให้มันตรงๆ
มือข่อย
ตรงๆ
เฮ้ย มือข่อย มือข่อย
เจ็บมือแล้ว
มันคลัตช์คล้ายๆ ว่าคลัตช์บ่ค่อยถอดนำล่ะ
บ่ถอดจักเทื่อเนาะ
แม่น
มันก็เลยบ่ออก หมุนล้อไปนะ มันแล่นนำไป หมุนล้อหน้านี่
เบรกไว้ก็ได้ เอ้า มีเบรกอยู่
เหยียบไปไว้ เอาตีไป ตีไป อย่าให้มันแล่นไป
เหยียบเบรกไว้ครับผม เฮ็ดดีพุ่นน่ะ <laughs> เนี่ยใส่อย่างคักไว้นะ
เอาฟาด ฟาดเด้อ เจ็บมือ
มาตีเจ้าฟาดข่อยเด้ ตาข่อยเอาขึ้นแล้ว
ฟาดได้คนเดียวบัดนี้
เอา
เป็นได เจ็บบ่
เจ็บ เออ โอ้ย
ไปบ่
บ่ไป
บ่มีอยู่แล้ว
คือบอกว่ามัน
ของเจ้ามันตอกบ่ออกเลยบ่
ตอกบ่ออก หลุด หลุดหลุดของกู
ว่าไม่ใช่แล้ว ขันออกดูเนาะ
ขันดูนี่ นี่น้ำมันฉีดมันจังไงบ่
แต่ของ
น้ำมันหยัง
ของผมก็จักสิออกบ่ออก
น้ำมันนั่นฉีด
น้ำมันลายสนิมอะ โซนิกอะ มีโซนิกบ่
มีบ่
บ่มี
บ่มีเตี้ยสร้าง
สร้างบ่มีเด้ เอามันก็โตได้เพราะมันละลายละลายไปเลย
ใส่ โอ้ แว่นตา แว่นตาดำปลาป่ะเนี่ย
แว่นตาเสียมเหล็กตัวน่ะ
ขับรถนี่ล่ะ
โอ้ ฮ้อนเว้ย
มันน่าเสียมเหล็กเด้อ
ขับรถ
ขับไล่มาเนี่ยคือบ่ออกแล้ว
เบอร์ 21 พุ่น มันใส่เบอร์ 21 แม่นเรื่องหนึ่งนี่
เบอร์ 21
ขันบ่ออกครับผม งานเขา
อันนี้เบอร์ 21
หามันตาบ่เห็น
บ่เห็นหูตาฟ้าฟาง
เฮ็ดดี เฮ็ดคาดครับผม
มันบ่ว่ามันก็เก๊กก็เก๊ก
บ่
ตอกได้ปะ
ห่างแล้ว
บ่ห่างหรอก
ว่างตอกค่อยๆ ค่อยๆ เย็บเอา
ตีตี
คล้ายๆ มันบวมอยู่นะผมว่าตัวนั้น
เออ
ไปแล้วมันเนอะ
บ่หมุน ต้องขยับเขยื้อนเลย ดีนะ เออ นี่มัน
นี่
ออกซื่อๆ อยู่
นี่มันเก่าอยู่
เข้าก่อนเนาะ
มันรถบักอ้นตอนแรก
เอา ซุกไว้ให้ล่ะ ให้ตีมือกูวะ
เด้ ไปแล้วมันเนอะ
บ่ไป
ไปแต่มือน่ะติ
ไปแต่มือแหละ ไป เอา ไปแต่มือ ไปหาแล้ว สีดมาด้วย เอาน้ำมันเนี่ยมาสีดด้วยไป
โซนิก
โซนิกมาสีดด้วยไป
เห็นอยู่มีบ่
โซนิกอะ มีบ่
อยู่บ้านกูก็เบิด มันก็เบิดล่ะ อยู่ข้างนอกกันนะ ไปเบิ่งเด้อ อยู่เลาะๆ หม่องกู นั่นล่ะ ไปมาแต่เบิ่งดูไป